สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาลุย ทองกันต่อนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เดือน เก้า นะครับผม เราไปดู time frame week ก่อน โอ้โห เต็มแท่งนะครับผม time frame day เมื่อวานจบ bullish นะครับผม หลังจากที่พักตัวมาหนึ่งวันนะ ใครไปดัก sell นี่ร้องเลยนะ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เรามาดู trend line กันหน่อยปุ๊บ ก็ลากขึ้นไปต่อนะครับ เมื่อวานผมก็มีเข้าไปนะ จังหวะ นี้นะครับผม ได้มา ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ปิดนะครับผม <laughs> สรุปโดน stop hunt นะครับ ก็คือเขาลากกลับมากิน stop แล้วค่อยลากกลับขึ้นไปนะครับผม พี่มินติก้าก็โดนนะครับ โดนกันหมดนะครับ แต่ว่าพี่มินติก้าเขามาเข้าจังหวะหนึ่งนะครับ ช่วง New York session นะครับ ก็น่าจะ ตามกำไรกลับคืนมาได้นะครับ ส่วนผมก็ มีเข้าจังหวะ เทรดสั้นตรงนี้ไปนะครับ Impulse นะครับ ก็ตามคืนมาได้เกือบหมดนะครับผม ส่วนแผนวันนี้ อืม ผมขอดู สี่ชั่วโมงเลย สี่ชั่วโมงขึ้นไป เบรกหลอกนะครับ overlap ขึ้นไปแล้วก็ลากกลับลงมานะครับ ตอนนี้ผมมองว่าถ้าเราตี trend line แบบนี้ อืม แต่ประเด็นคือถ้าสี่ชั่วโมงจบแท่งนะครับ เขาจะไม่ได้จบแบบ แท่งนี้นะครับ เต็มแท่งแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะไป ดักซื้อขึ้นหรือว่าเขาเรียกว่า buy on dip ใช่ไหมครับ ซื้อตอนย่อนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ว่าเขาจะยืนแนวรับนี้ไหวหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ไหวก็ ตีกรอบว่าผมปึ๊บ ปึ๊บ เบรกไปได้ก็ หกร้อยจุดนะครับ เป้าแรก เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราไม่มีแนวต้านนะครับ ไม่มี เป้าก็ ถ้าเบรกขึ้นไม่ได้ก็ร้อยกว่าจุดก็ take profit ไปนะครับผม อืม หรือ หรือจะเป็นเหมือนเมื่อวันจันทร์ เทลงมาเลย ผมก็จะหาแนว รับ time frame สามสิบนาทีซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าลงมาตรงนี้ต้องหาจุดเข้าแล้ว เพราะว่าติด trend line ขาขึ้นด้วยนะ ก็รอดูนะครับผม ส่วน จี เจ เมื่อวาน พี่มินติก้ามีจังหวะเข้า ปึ๊บ ตรงนี้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเขาปิดไปหรือเปล่า ดู time frame day หน่อย time frame day ขึ้นไป overlap เหมือน โอ้โห ทรงเดียวกับทองเลยนะครับ ตอนนี้จบ bullish นะครับผม สร้างแนวรับ มีไส้ทางด้านบนอาจจะขึ้นไปเติมไส้นะครับ ดู สี่ชั่วโมง ทั้ง จี เจ ทั้งทองใครไปดัก sell นี่ อื้อหือกรีด สี่ชั่วโมงหลุด trend line เหรอ ดูหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงน่าจะชัดกว่านะครับ อืม หลุดมาแล้วนะครับผม ก็ ไม่แน่อาจจะต้องหาจังหวะเล่นลงก็ได้นะ เพราะว่าซ้ายมือเขายังไม่ผ่านแนวต้านระดับ time frame day ตรงนี้นะครับ อืม แต่ว่า time frame day มีไส้ เพราะฉะนั้นผมจะ ไม่ดัก sell นอกจากว่าเขาจะลากขึ้นมาทีเดียวนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ถึงไส้ time frame day นะครับ ก็จะหาจุดเข้าซื้อลงนะครับ แต่ถ้ามาดักบริเวณนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะว่า เป็นไส้ระดับ time frame day เขามีโอกาสที่เขาจะค่อยๆลากขึ้น เพื่อมาเติมไส้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อาจจะได้แค่เล่นสั้นนะสำหรับ จี เจ เป้าแรกก็ สองร้อยห้าสิบ จุดครับผม กรณีเล่นขึ้น Impulse ก็ สามร้อย จุดนะครับ ประมาณ เล่นสั้นน่าจะสวยกว่านะครับสำหรับ จี เจ นะครับ อืม เพราะว่าหลุด trend line มาแล้ว นี่ครับออเดอร์ผม <laughs> เป็นไง ตรงไหนวะ นี่ผมมาซอยไม้เข้าตรงนี้นะครับ ก็เกือบโดนกิน stop loss นะครับ ไม้แรกนะครับผม เนี่ยเขาก็ลากกลับขึ้นไป เนี่ยแต่ว่าไม่ได้ปิดนะครับ ก็เลยเนี่ยโดน stop hunt นะครับ ลงมาแล้วก็ลากกลับขึ้นไป โอ้โห พอวันที่จะถือเท่านั้นแหละ โดน stop loss พอวันที่ไม่ถือนะเขาไปเลย แบบ ไม่รู้จะทำยังไงละ <laughs> จังหวะนี้ก็มา scalp เทรดสั้นพร้อมอาจารย์นะผมเนี่ยก็ตามคืนมาได้เกือบหมดนะผม ก็ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดวันนี้นะครับผม ขอบคุณครับ